โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีนะ จำคลิปที่ผมลงได้ไหมคลิปล่าสุดอะที่ผมว่าจะไปล่าเซตม่วง แต่สุดท้ายไม่ได้อะไรเลยยกเว้นเกาะทอง และนี่ครับผมมีเซต ที่ผม ที่ใช่ไหม คือมันเป็นเซตบัตรสามัญเว้ยมันเป็นเซตบัตร มาตรฐานอะบัตรเล่นนะ
Begin your first operation. Command will keep eyes on it.
เนี่ยครับผมมันเป็นเซตบัตรอุปกรณ์นะครับ และผมอะเลือกเป็น AKM และผมอะไปเล่น1 map และทีเนี้ยผมก็เอาปืน AKM อะไปแต่ง เอามาประมาณนี้ราคาไม่แพงครับ นี่ครับแต่งค่า status ก็จะประมาณนี้เลย ค่า status ที่ผมแต่งหลักๆ ก็จะเป็นการยกเร็วนะครับ ส่วนโค้ดเดี๋ยวเอาไว้ท้ายคลิปนะครับ คือมันเป็นเซตประหยัดมากเว้ยพอให้เข้า map Zero Dam ได้ แล้วเราจะไปลองแบบว่ายิงคนที่มันแบบว่าใส่เซตทรงเซตสี่อะไรแบบนี้จะเล่นได้หรือเปล่านะครับ นั่นแหละก่อนอื่น การที่จะไปคิวคนที่มันเป็นเซตสี่เราก็ต้องมีกระสุน3แล้วนะขั้นต่ำ ถามว่ากระสุน2ยิงเซตสี่ได้ไหมนะได้นะ แต่แบบ มันต้องเป็น สำหรับผมมันต้องเป็น AK นะ AKM เพราะว่า AKM damage แรง มีไว้ก็ดี
Zero Dam is full of dangers.
ไปจะไปล่าเซตม่วงจะได้ไหมเนาะเซตม่วงนี่ โอเคขอเปลี่ยนเกาะก็แล้วกันไม่ดีกว่า ไปเอาเกาะใน map เอาเลยแล้วกันนะไม่ได้ไม่ได้ โอเคครับ พร้อมลั่นสำหรับโอเปอเรเตอร์ผมก็จะใช้เป็นคุณหมอเหมือนเดิมนะครับ เฮ้ยคุณหมอคนนี้ดีดีตั้งแต่สัปดาห์แรกที่ผมเล่นนะโอ้ยโคตรประหยัดยาเลย ออกไปก็ง่าย ถ้าไปโดนตัวสแกนนะเนาะ ถ้าโดนตัวสแกนก็ นั่นแหละครับ คือแบบเซตมันประหยัดมากเลยนะ เซตที่ผมเอาไปเนี่ย ยาก็ไม่เอาไปเอาไปแค่ผ้าพันแผลกับ ยาแก้ปวด
Good health to you,
โอ้โห เพื่อนๆ ดูแรงของแต่ละคนสิ นี่ค่าอุปกรณ์ผมเอามาแค่100,000กว่าๆเองอะแล้วแรงก็โอ้โห เวอร์ นี่กะจะไม่ให้ฉันได้ผุดได้เกิดเลยใช่ไหมระบบเกม แน่นอนครับว่าพอแรงสูงอ่ะค่าอุปกรณ์มันก็ต้องสูงตามด้วยเพราะการที่เราจะดันแรงให้ไปแรงสูงได้แน่นอนครับเราต้องมีฝีมือและก็ของ แล้วโอ้โหกูจะไปล่าเซ็ตม่วงได้ยังไงวะทีนี้ ให้เพื่อนช่วยแล้วกันเพื่อนแบบอยู่แรงสูงกว่า เออเกิดใกล้ๆมีที่ด้านบนหรือเปล่าแต่ว่า ปิดไฟก่อน ปิดไฟหูฟัง โอ้แม่ที่ ไม่แน่เกมนี้ผมอาจจะฟาร์มทั้งเกมแล้วก็ออก <laughs> ไปไหนฮะ เข้าแอดมินเลยเหรอเอ้าแยกกันเอาดิ แรงสูงๆเขามั่นใจในฝีมือครับ ผมไปกับเพื่อนคนนี้ดีกว่า อ๋อไอ้นี่เนี่ยมันจะไปทำ มันจะดักเหรอ จะไม่เห็นกดเราเตอร์สวิต ยังไง มีไหมด้านบน ไม่
Zero Dam ถูกเปิดใช้งานแล้ว
โอเค
คุณสามารถหลบหนีจากที่นั่นได้
รู้เรื่องรู้เรื่อง ขอกระสุนหน่อยละกันนะไปขายได้ ได้มีดมานี่ผมก็มาควงเล่นใหญ่เลยนะ ก็เติมเพิ่มอยู่หรอกครับ หลังๆก็เก็บอีกเอาเลย ใช่ไหม โอ๊ย มันมาตึกนี้แล้วเหรอ แม่งเอ้ยเลเซอร์จอกกูเลยเวน ตัวหนึ่งนะแต่ว่ามันเป็นเล่นแบบพวก marksman rifle โอ้ยอากว่ะ ยิงโดนไหมเนี่ย โอ้ยิงไม่โดนเลย ชิบหายแล้ว <laughs> <laughs> โอ้ กระสุนผมยังไม่ได้ออกเลยครับผมยิงเนี่ยแต่มันเบ้า อ่ะไม่เป็นไรเราลงทุนแค่100,000ดูซิว่าเราจะได้ออกมากี่แสน ใช่ไหม เพราะว่าปืนของผมนี่แม่งโคตรกากเลยเซ็ตก็คือโคตรกาก มึงจะเอาปืนกูไปเล่นไหมล่ะ AK-12 แต่งไม่ถึงแสนด้วย โอเคครับเซ็ต อุ้ย ซื้ออะไรมาเป็นแสนเลย ว่า โส มีกระสิทธิ์ไหมเนี่ย
Don't you worry, I'll bring you back.
ไม่ได้ไม่ได้ ผมเล่นไวรอนผมก็ไม่ได้เหมือนกันอ่ะเมื่อกี้โดนปืนอักซอย แป๊บเดียวตุยอ่ะ มันใส่เลเซอร์ด้วยนะครับพี่คีผมไม่ได้ใส่เลเซอร์ด้วยความที่ว่าเป็นเซตประหยัดเนาะ วัดไม่ได้อ่ะ ไม่ได้เลย โอเคแรงค่อยสมเหตุสมผลนะ
I can fix you.
เมื่อกี้แรงโคตรตึงแต่ว่าโดนซอยโคตรยับ <laughs> ก็ปกตินะไม่ได้วัดที่ฝีมือวัดที่ของล้วนๆ คำถามคือฝีมือมีไว้ทำไม
เรามาถึงแล้วทบทวนเป้าหมายกันอีกครั้งจำเอาไว้ว่าทำภารกิจให้สำเร็จเพื่อรับรางวัลหาของมีค่าและหลบหนี ท่องจำเอาไว้ให้ขึ้นใจ ยิงช่วงชิงและชิง
ท่อแอดมินอยู่ ตามเพื่อนเลย
Better be a jackpot waiting for me.
เพื่อนได้ของแดงอยู่ ดูก่อนละกัน โอเคผ้าพันแผล เราเอาของไปก่อน มีบอสเหรอได้ยินเสียงปืนไม่ใช่ไม่ใช่ ดูซีเมนต์ เฮ้ยตัวคิว เพื่อนเอาไปดักหน้าประตู บอทนี่หว่า โอ้เพื่อนมึงจะเก็บหมดตี้เลยเหรอวะ ฮัตชิว เก็บหมดตี้เลยโอ้โหปืนอักเพื่อนกูไม่ใช่อักปะ ไม่ใช่ โอเคผมเล่นอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน อยากไปดูอยากไปดูด <laughs> อยากไปดูดด้วยกัน โอเคแจม โดดลงไปเองเนาะ โอ้ย ยิงไม่ได้วะ แบบนี้ผมก็ไปเอา ของลูน่าไม่ได้ดิสไนเนี่ย โดนหัวเลย แต่ว่าเราก็ถือว่าได้เปรียบนะเก็บลูน่าไว้ได้ตัวหนึ่ง <laughs> มึงโดดลงไปมึงเจ็บขาโอ้ยจังหวะโคตรดีเลย ทำมิ่งดีทำมิ่งดี เฮ้ยเทมเพชร เทมเพชรจะมาวะ
Enemy soldier located.
เบอร์3นี่คืออิ่มๆเลยของเนี่ย มันเอาศพเพื่อนมันไปแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่ได้ของอ่ะ <coughs> เทมเพลมันไม่ได้เข้านะแต่มันมาดึงเพื่อนมันกลับ ยิงได้วะเสียดาย แต่ก็ยังว่าแหละครับมันเข้าไปไม่ได้เนาะ เพื่อนเรามาแล้วตัวเต็ง
Reloading, cover me.
ปืนไปด้วยเลย
Finish them all.
ถ้ามีเบอร์3นี่ผมบอกเลยว่าน่าจะชิลนะ
Copy that. Target located.
คุย อุ้ยสวยวะ แต่ว่าเจ็บหนักมากตอนนี้ ไอตัวนี้ทำไมมันเข้ามาตัวเดียววะ เอ้ยชุบกูก่อนชุบกูก่อน ชุบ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 แม่งเอ้ยมันเปิดก่อนรู้ แล้วเราไม่ได้ตัวพิวนะแม่งกำลังจะสโมก โดนเล่นเลยดีนะแบบว่าไม่อะไรมาก <laughs> มันยิงหัวกูด้วยนะ โอ้ยิงแขนมา
Take a strong dose.
ล่างมันเหมือนจะเข้าแล้วเนี่ย เช็คมาจากไหนวะ ตีหลังเข้าวะ ยิงแรงจริงวะ เปลี่ยนปืนแล้วเหรอ โอ้ อย่างนี้เดียว งั้นกูขอปืนนี้ โอเคเพื่อนกูเริ่มดันละ นะเพื่อนผมเริ่มดันแหละไปดูดิจะเป็นยังไง ถ้าเวอร์ชันล่างนะไม่ใช่ทางเชื่อม เสียดายเราดูหน้าดูสายยิงได้เอ้ย ตีมันถอยแล้วหรือเปล่า เงียบแล้วนะผมว่ามันไปละ เชื่อว่าเพื่อนๆถ้าเกิดว่าผมยิงรูน่าตายแล้วผมรีบไปเอาของมันนะผมโดนไฟอุลุลุเผาแน่ๆครับ มันหนีไปเล่นตรงไหนวะ ยังนะยังไม่ออก เข้ามาทำไมคัตเตอร์นี่ อ๋อ เธอกด skip ไม่มีอะไรแล้วนะ ผมยังไม่ได้ไปดูคอนเลยเดี๋ยวผมจะไปดูคอนก่อน เผื่อคอนยังไม่มีใครเก็บอ่ะนะ
ลิฟต์ในซีโร่แดมถูกเปิดใช้งานแล้ว คุณสามารถหลบหนีจากที่นั่นได้ ระวังตัวด้วย
เทมเพลตน่าจะมาเช็คนะผมว่า ไม่ใช่มันแล้วจะเป็นใครได้อีกนะ เอาไปหมดเลย หรือว่ามันดักเราทางออกวะ โอ้ Great Great bro great เอาไปเล่นได้อยู่นะสนุกปืนอะไรนะ
Take everything you need. While it lasts.
อ่ะมาเช็คแล้ว ของก็ไม่ค่อยได้อะไรเลย
Someone fancy this?
ของเพื่อนนะ <laughs> ผมเก็บมาแล้วมันก็จะคืนเพื่อน
วิหกจะถึงที่หมายในอีก30 วิ
อย่างน้อยก็ได้เล่นนะ400,000โอ้เพื่อนอยู่เหมือนเดิม อ่ะกูเก็บไปให้มึงก็ได้เผื่ออยากได้
เตรียมตัวให้พร้อม
Healing in progress.
Infinity Healing นี่หว่า สโมกนี่มันดีจริงๆ
ยินดีมากครับมา ที่สามารถได้เลยนะ
โอ้ยอุตส่าห์เก็บลูน่าไปได้แต่ไม่ยังไม่ได้ไปดมของเลย ถึงผมจะเล่นหมอก็เถอะแต่ถ้าผมไปคนเดียวมันก็ไม่ได้ต้องให้เพื่อน cover ให้ แต่ก็ถือว่าเราก็เก็บไปได้ตัวหนึ่งโอ้แต่ว่าคลิปยาวจัด มันจะนำคลิปนี้ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเก็บได้อะครับ ได้มา25 นาทีได้แบบนี้แล้วก็ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับไว้ตอนที่ผมล่าเซ็ทม่วงได้จริงๆเดี๋ยวเอามา เซอร์ไพรส์ท้ายคลิปแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ